ดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแกงกะทิฟักทองใส่หมูนะคะ อันนี้คือฟักทองที่ซื้อมาแล้วก็โหระพาค่ะ อันดับแรกเลยเราก็มาเด็ดโหระพานะคะ โหระพาค่ะ แต่เราคอยจะเรียกโหระพานะคะ ภาษาท้องถิ่นเรานะคะ เด็ดไปจนหมดนี่แหละค่ะ ค่อยๆเด็ดไปนะคะ ส่วนตัวเราจะไม่ค่อยแบบว่าเอาออกมาทีละก้านแล้วมาเด็ดนะคะ เราจะเด็ดทั้งในกำอย่างนี้เลยค่ะ ไวดีค่ะ ยังไงมันก็เป็นใบเหมือนกันนะคะ มันก็ไม่ได้ว่าฉีกหักเสียหายอะไรซะเมื่อไหร่นะคะ เด็ดแบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วแต่สะดวกค่ะ บางคนสะดวกรูดก็รูดไปเลยค่ะ เอาความไวเข้าว่านะคะ แต่ว่าเราจะไม่เอาตรงช่อนะคะ ตรงช่อตรงดอกของโหระพานี่เราจะไม่เอานะคะ เอาแค่ใบพอค่ะ อันนี้เพิ่งทำครั้งแรกนะคะ เพราะว่าดูจาก YouTube มาค่ะ พอดีว่ามีหมูอยู่ไม่รู้จะทำอะไรกิน มีพริกแกงอยู่นะคะ ก็เลย ลองเซิร์ชดูก็เลย เอาแกง ฟักทองใส่หมูแล้วกันค่ะ เด็ดให้หมดแล้วก็เดี๋ยวรอเอาไปล้างทีเดียวนะคะ เดี๋ยวจะหั่นฟักทองต่อค่ะ นี่นะคะ กำหนึ่งจะได้เท่านี้ค่ะ 5 บาทค่ะ ต่อไปหั่นฟักทองต่อค่ะ ผ่าครึ่งนะคะ ชิ้นนี้ 25 บาทค่ะ ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะคะ ผ่าครึ่งค่ะ ขนาดมีดใหญ่นะคะเนี่ยยังผ่ายากเลย ต้องเอามือตบๆให้มีดมันเข้าไปอะค่ะ
ไหนใบมะกรูด
แล้วก็เอาเม็ดออกนะคะ เอาเม็ดเอาไส้มันออกนะคะ บางคนเขาเก็บไว้ปลูกนะคะ ถ้าตามบ้านเราเนี่ย
ในกล่อง
ตามคนแก่คนเฒ่าเขาจะเก็บเม็ด แยกออกจาก
หมดเลยเหรอ
ไส้มันนะคะ แล้วเขาจะเก็บไว้ปลูกนะคะ แต่เราไม่ได้อยู่บ้านเนาะ ก็เลยไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม ก็เลยทิ้งค่ะ ใส่ถุงทิ้งไปนะคะ เวลาคว้านไส้ออกใช้มีดเล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ เราหยิบมาอันเดียวเลยกะว่าปอกเปลือกด้วยไงคะ ก็เลย ทำทีเดียวเลย แล้วก็เนี่ยนะ เราเคยเห็นแม่เราปอกแบบนี้นะคะ ส่วนตัวเราก็ไม่เคยปอกฟักทองนะคะ เราเห็นแม่เราทำแบบนี้ก็คือว่าไม่ได้ว่าปอกออก ทั้งหมดนะคะ ก็คือเกลาๆออกนะคะ เอาตรงไหนที่มันตะปุ่มตะป่ำเนี่ย เอาที่เป็นดินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอาออกค่ะ แต่ถ้ามันเปื้อนเยอะมากก็คือต้อง เอาทั้งชิ้นเมื่อกี้เนี่ยนะคะ ไปเอาฝอยขัดหม้อขัดค่ะ ขัดไอ้ตรงที่มันเป็นดินเป็นซอกเป็นหลืบนะคะ ขัดออกก็ได้ค่ะ ค่อยๆขัดอะนะคะ ไม่งั้นเนื้อฟักทองมันจะช้ำค่ะ เนี่ยเราก็มาเกลา เขาเรียกเกลานะคะ ปอกนิดๆหน่อยๆอะค่ะ ปอกออกเนี่ย ไม่นิดหน่อยอะค่ะ ทำไปทำมาจะหมดชิ้นแล้วค่ะ ปอกเปลือก ทำแบบนี้ทุกชิ้นนะคะ ปอกยากนิดนึงนะคะ ปอกมันเปลือกมันแข็ง อย่างซีกหนึ่งที่เราถือไว้อย่างเงี้ยนะคะ ก็จะไปหั่นย่อยอีก3ชิ้นค่ะ แล้วก็จะไปหั่นชิ้นเล็กอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้คืออีกซีกหนึ่งนะคะ แล้วก็มาปอกเปลือกออกเหมือนเดิมค่ะ เปลือกแข็งนะคะ ระวังมือนะคะ เวลาปอก บางทีมันพลาดกันได้นะคะ จับแน่นๆค่ะ ค่อยๆปอกไปนะคะ จับฟักทองแน่นๆ มันจะได้ไม่เลื่อนมาโดนมีดบาดมือนะคะ แล้วก็ผ่า3ค่ะ มันจะมีรอยแนวของมันอยู่นะคะ เนี่ย มันจะเป็นหยักของมันอยู่นะ แล้วก็ผ่าตามมันเลยค่ะ แล้วก็ปอกเปลือกให้มันเกลี้ยงอีกทีหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็พยายามปอกเข้าในซอกในหลืบนะคะ เพราะว่าลูกฟักทองมันจะเป็นแบบว่าเป็นเหมือน กลีบๆอะค่ะ เราต้องเข้าไปในซอกมันด้วย อันนี้ก็หั่นค่ะ หั่นชิ้นที่เราต้องการนะคะ อันนี้เราจะเอามาแกงค่ะ เราก็เลยหั่นชิ้นใหญ่นะคะ เพราะกลัวมันเละ พอแกงเสร็จก็เละจริงๆค่ะ <laughs> มันขนาด หั่นชิ้นใหญ่แต่ว่าเราไม่รู้เวลานะคะ เรากะเวลายังไม่ค่อยถูกนะคะ นี้เพิ่งเคยแกงครั้งแรกนะคะ แฟนเราก็เป็นคนปรุงเหมือนเดิมค่ะ เราก็เป็นคนเตรียมของให้ เพราะเราเป็นคนที่ปรุงกับข้าวไม่อร่อยนะคะ เราทำกับข้าวไม่เป็นนะคะ แต่แม่เราทำเก่งมากค่ะ แต่ตอนนี้แม่เราไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้วนะคะ ถ้าย้อนกลับไปได้เราก็อยากจะ ช่วยแม่เราทำกับข้าวทุกอย่างนะคะ เราจะได้ทำเป็นบ้าง อันนี้เวลาอยากกินอะไรก็ต้องดูใน YouTube เอาค่ะ แล้วก็ เหลือความทรงจำไว้บ้าง เวลาแม่เคยให้ช่วยหั่นนะ ให้ช่วยปอกนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จำตรงนั้นมาค่ะ แต่ตอนปรุงรสนี่เราปรุงไม่ได้เลยค่ะ ไม่อร่อยเลยค่ะ ปรุงเองยังไม่อยากกินค่ะ ต้องเป็นแฟนเราปรุงค่ะ แฟนเราก็ทำอาหารไม่เป็นเหมือนกันนะ จะได้ฟักทองแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไปล้างค่ะ ล้างน้ำเปล่าสัก 3-4 รอบนะคะ ถูๆตรงเปลือกมันนะคะ ตรงเปลือกตรงเนื้อมันเนี่ยค่ะ ถูให้หมดนะคะ
น้ำมันเครื่องนี้ทำไมเป็นฟองจังวะ
เสร็จแล้วก็ล้างโหระพาค่ะ โหระพาก็ล้างหลายน้ำนะคะ เพราะว่า มันจะมีดินอยู่ตามใบนะคะ ต่อมาเขาให้ใช้ พริกแดงเม็ดใหญ่นะคะ แต่ว่าเราไม่มีค่ะ เรามีแต่พริกจินดานะคะ แดงจินดา เราก็เลยหยิบมา 4-5 เม็ดจากในกล่องที่เราล้างเก็บไว้นะคะ เอามาโรยใส่ตอนที่ว่าแกงใกล้จะสุกนะคะ สีสันจะสวยงาม พอดีพริกเราเกือบหมดพอดีค่ะ เลยมีแค่นี้นะคะ มีแต่พริกเขียว พริกเขียวไม่สวยค่ะ ก็เลยเอามาแค่นี้นะ ส่วนพริกแกงเผ็ดนั้นเราไม่ได้ตำเองนะคะ เราซื้อมา 10 บาทนะคะ หมูนี่เราจะซื้อมาเป็นกิโล แล้วก็ เราจะมาล้างทำความสะอาดและหั่นแบ่งเป็นชิ้นไว้นะคะ เป็นท่อนไว้อย่างนี้นะคะ ใส่ตู้เย็นไว้ ก็คือทำมื้อหนึ่งก็คือถุงหนึ่งนะคะ เวลาเราจะทำกินเราก็จะเอามาละลายน้ำแข็งนะคะ คือเอามาวางใส่ถ้วยไว้เฉยๆ หรือว่า จะ ใส่น้ำไปก็ได้ค่ะ แล้วหมูเราอยู่ในถุงอยู่แล้วนะคะ มันก็จะลอยน้ำอย่างเงี้ยค่ะ ก็พักใหญ่ๆอะค่ะ กว่าจะได้ทำนะคะ ถ้าเรารู้ว่าเราจะแกงตอนเย็นอย่างเงี้ย ตอนบ่ายโมงนะคะ เราออกจากตู้เย็นมาเลยค่ะ แล้วเราก็มาวางไว้ถึงบ่ายสามนะคะ พอบ่ายสามปุ๊บ มันยังไม่เลิกแข็งนะคะ หมูเราก็เลยเอาใส่ช่องธรรมดาไปค่ะ แฟนเราเลิกงานมา5 โมงเย็นก็เลยหั่นได้พอดีค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ อันนี้ซื้อสันคอมานะคะ โลละ190ค่ะ หมูก็ยังแพงอยู่ดีนะคะ อันนี้ซื้อที่ตลาดสำโรงเลยนะคะ ถ้าเป็นตลาดปลีกย่อยก็น่าจะ200กว่าเหมือนเดิมค่ะ จะซื้อกับข้าวถุงก็ไม่รู้จะซื้ออะไรกินค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบว่า เราคิดว่าทำกินเองมันปรับปรุงรสได้ง่ายกว่านะคะ บางทีซื้อเขา มันไม่ถูกปากอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลย ทำกินเองดีกว่า และอีกอย่างเราก็แบบล้างทำความสะอาด เรารู้ด้วยค่ะว่าเราทำแล้วมันกินได้นะ มันสะอาดนะ แต่เวลาเราซื้อเขามาเราก็ ไม่รู้นะคะว่าเขาทำแบบไหนนะคะ บางเจ้าเขาก็ คงสะอาดอะค่ะ แต่บางเจ้าเราก็ไม่รู้อะเนาะ เราก็ทำกินเองดีกว่าค่ะ ก็หั่นหมูไปจนหมดนี่นะคะ ประมาณ3ขีดนะคะ หมู หั่นหมูเสร็จแล้วค่ะ นี่ล้างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็ จุดแก๊สตั้งหม้อค่ะ ใส่กะทิลงไปนะคะ เอาไปผัดพริกแกงค่ะ แฟนเราใส่นิดเดียวนะคะ ดูมันทำนะคะ ใส่แล้วก็ พอกะทิ เริ่มเดือดนิดๆนะคะ ใส่พริกแกงเผ็ดที่เราซื้อมา10บาทนะคะ ลงไปนะ แล้วก็ผัดไปค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ให้พริกแกงหอมสุกนะคะ ระหว่างผัดก็จะเติมกะทิทีละเล็กน้อยนะคะ เติมไปเลยค่ะ ใครอยากใส่เป็นกะทิเป็นกิโลก็ได้นะคะ แต่เราใส่แค่ 500 ml พอค่ะ เปลืองค่ะ กินกันแค่มื้อสองมื้อนะคะ เนี่ยค่ะ ค่อยๆโรยกะทิลงไป แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ แฟนเราปรุงอาหารอร่อยนะคะ อร่อยสำหรับเรานะ แต่สำหรับคนอื่นเราก็ไม่รู้นะคะ เพราะเขาอยู่บ้านเขาก็ไม่เคยทำกับข้าวเหมือนกันค่ะ เราก็ไม่เคยเหมือนกัน เราก็มาเรียนรู้เอาจาก YouTube มั่ง แล้วก็จดจำมาจากที่ พ่อแม่พี่ป้าน้าอาทำมั่งนะคะ แล้วก็โรยกะทิไปเรื่อยๆค่ะ มันจะเดือดแบบนี้นะคะ เราก็ค่อยๆโรยไปค่ะ ผลสุดท้ายมาตกม้าตายตอนแฟนเราใส่น้ำนะคะ ใส่เยอะเกินไปค่ะ ทำให้มันไม่มันเลยอะค่ะ กะทิที่ 500 ml ที่ใส่ไปนะคะ เรากะว่าจะแกงแบบน้ำขลุกขลิกนะคะ แฟนเรา เขาใส่น้ำเยอะไปค่ะ น้ำเปล่าอะค่ะ ปกติถ้าอยู่บ้านนอกมันก็จะเป็นหัวกะทิกับหางกะทิใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ พอผัดหมูเสร็จแล้วนะคะ พอพริกแกงสุกนะคะ ให้ เอาหมูลงไปผัดให้สุกค่ะ พอหมูสุกแล้วก็เติมน้ำลงไปค่ะ หมูเราใช้สันคอเพราะว่าถ้าเกิดว่าใช้หมู เนื้อแดงอย่างเดียวมันจะออกแข็งๆเหนียวๆนะคะ เนี่ยค่ะแฟนเราเติมน้ำเราคิดว่าเขาจะเติมนิดเดียวนะคะ เติมแบบเยอะอะค่ะทำให้แกงมันจืดไปเลยค่ะวันนี้ ใส่น้ำตาลปี๊บไปก้อนหนึ่งยังไม่ออกรสหวานเลยค่ะ ต้องปรุงอีกเยอะเลย เนี่ยนะคะ น้ำมัน เหมือนน้ำท่วมบ้านนะคะ น้ำเยอะจัด พอหมูเดือดแล้วก็มาใส่ฟักทองที่เราล้างไว้ลงไปนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บก่อนค่ะ เนี่ยน้ำตาลปี๊บ1ก้อนนะคะ ตามด้วยฟักทองเลยค่ะ พอใส่ฟักทองเสร็จก็ปรุงรสนะคะ ชูรสน้ำปลา แล้วก็น้ำตาลทรายเพิ่มค่ะ เพราะน้ำตาลก้อนหนึ่งที่ใส่ลงไปนี่ไม่หวานเลยนะคะ น้ำมันเยอะจัด แล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ พอลองตักชิ้นฟักทองดูว่ามันสุกก็โรยด้วยโหระพาและก็พริกซอยที่เราซอยไว้นะคะ ตอนนี้ยังใส่ฟักทองไม่หมดเลยค่ะ ค่อยๆกำ ค่อยๆกำอยู่นั่นแหละค่ะ เนี่ยดูสิทุกคน น้ำเกือบเต็มหม้ออะ แล้วมันจะเข้มข้นยังไงอะคะ โรยโหระพาลงไปค่ะ พริกแดงด้วยนะคะ แล้วก็คน คนแล้วก็ แป๊บหนึ่งพอใบไม้มันสลบอ่ะ ก็คือกินได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ